สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พบกับ TinTin Channel นะคะ วันนี้แม่ติ๊ก
ป๋าใหม่
น้อง
ดินครับ
ค่ะวันนี้นะคะ พวกเรา3คนนะคะ จะมารับคำท้า
คำท้า
แข่งกันกินเค้กนะคะ โดยมีกติกาที่ว่า
กติกานะครับเห็นน้องๆนะครับท้าแม่ติ๊กกับป๋าใหม่มานะครับให้แข่งกันกินเค้กนะครับโดยที่ไม่ใช้มือกติกาคราวนี้เราก็เอามือไขว้หลังแล้วกันนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะแล้ว จะกินยังไงล่ะ
ก็เป็นลักษณะแบบนี้แล้วเอาหน้าลงไปกินเค้กให้หมดนะครับใครกินเค้กหมดก่อนเป็นผู้ชนะนะครับ
ว้าว โอ้โห แล้ว
ส่วนผู้แพ้ก็โดนเค้กที่เหลือโปะหน้าแล้วยีหัวอีกรอบหนึ่งนะครับ
ทำไง ยีหัวได้เหรอป๋าโอ้ยงานนี้
ครั้งนี้จะหนักนิดนึงนะครับเพราะว่าป๋ากะจะเอาคืนนะครับใน
อ๋อครั้งที่แล้วที่แม่เขียนหน้าป๋าใช่ไหม
ใช่ในคลิปที่โดนเขียนหน้าโดยลิปสติกนะครับ โอเคครับงั้นเดี๋ยวเรามาแกะเค้กกันเลยดีกว่า
แม่หนูแกะให้นะ
ค่ะ ครับ
ครั้งนี้ป๋าจะต่อให้โดยให้แม่ติ๊กกับน้องตินช่วยกันกินนะครับ
โอเค ให้น้องตีน โอเค ว้าวนี่นะคะเค้กที่แม่ติ๊กซื้อมานะคะสีสันสดใสมากเลยเนี่ยค่ะเป็นช็อกโกแลตที่จะเอามาเล่นในเกมนี้
งานนี้แม่ติ๊กรอลุ้นเลยว่าใครจะโดนแต่ป๋าจะให้น้องตินกับแม่แข่งกันกินนะครับเอ้ยไม่ใช่แข่งกันกินสิช่วยกัน
ช่วยกันอ่ะน้องตินเอาอันไหนมัง
แต่ป๋ากินคนเดียว
หนูเอาเป็นช็อกโกแลตเหนือเป็นอันนี้สีเขียวเอาเป็นอันนี้ด้วย
ครับ โอเค โอเคแม่ตักให้นะชื่อ
อันนี้ด้วยแม่ ว้าว
ว้าว
นี่ทำถูกใจมาก
น้องตินโดนโปะหัวด้วยนะกินหมดช้าที่สุดอะรู้เปล่า
โอ้ ยหนูยังไม่กินบกช้า โอ้
<laughs> พร้อมกันหรือยัง
เอาแล้ว
พร้อมแล้วอ่ะ
ค่ะกติกานะคะเดี๋ยวแม่ติ๊กจะตั้งเวลาก่อนนะคะ2นาทีนะคะเราจะเล่นกันแค่2นาทีนะคะเดี๋ยวก่อนอื่นขอตั้งเวลาก่อนนะคะ
นาทีนะครับ งานนี้มีเอาคืนนะครับ
ไม่กินไม่หมดตรงแปะหน้าแน่
อ้าวเหรอ
ค่ะ
แล้วเราจะกินหมดกันไหมเนี่ยแต่ใน2นาทีใครเหลือเยอะที่สุดนะโดนนะ
นี่นะคะ
2
2นาทีป๋า
2นาทีอ่ะ
1
2 3
2 3
แม่ครับป๋าครับ แม่ครับป๋า
พร้อม
2 1 2 3
เข้าจมูก
จมูกแดงเลย
ดึงช่วยด้วย
แม่
เข้าจมูกมาก
ไปจมูกเลย
ว่าป๋าแม่ป๋าแม่เปิดเล่นเลย
เข้าจมูก
เห็นไหมหนูไม่เข้าจมูกเลย
มันถึงไหนแล้ว
อ๋อดูสภาพ
มันเป็นยังไงบ้างลูก
น่าอร่อยนิดหน่อยอ่ะ ไม่ได้ลามโอ๊ยหมดเวลาแล้ว
หืม
อืมใจหมูร้านแน่ๆเลย
ค่ะ
อ๋อ
วะ
หมดเวลาแล้วนะคะ
หมดเวลาแล้วนะครับ
โอ้ย
โอเค เดี๋ยวเรามาลุ้นกันว่าใครเหลือเยอะกว่ากัน
นี่ ไง
นี่ อ้าว ป๋าเหลือเยอะกว่า
ก็โดนนะสิ ก็โดนนะสิ
เรากันเลย
อ้าว แต่ว่าป๋ากินไวแล้วนะไม่ได้กินไวกว่าอีกเหรอ
แม่กลัวโดน
โอเคครับบทลงโทษในครั้งนี้
เข้าจมูก
ไม่เอาเลย
แพ้อีกแล้วเนี่ยป๋างานเข้าอีกแล้วการลงโทษครั้งนี้ผู้แพ้ไม่ต้องโดนอะไรนะ
ไม่ต้องโดนอะไรแหละโดนสิ
โอเค
โดน
ไม่เอาไม่
รอบแรกเบาๆอ่ะป้ายหน้า อย่างนี้ไม่สะใจหรอกต้องอย่างนี้นี้ ต้องอย่างนี้
โปะหัว
โอเคครับคลิปนี้ป๋าโดนอีกแล้ว
หน้าเหมือนโจ๊กเกอร์เลย
หน้าเหมือนโจ๊กเกอร์เอาป๋าชิม
ไม่รู้จะอธิบายยังไงนะครับ
อธิบายไปยัง
กะจะมาล้างแค้นโดนย้ำแค้น
สะใจจริงๆค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะพวกเราก็สนุกแล้วก็อร่อยอิ่มกันมากเลยนะคะสำหรับคลิปนี้
สนุกเหรอ
ก็สนุกไงแม่สนุกตีสะใจไหมลูก
ป๊าป๊า
หน้าป๋าเหมือนอะไร
เหมือนโจ๊กเกอร์
โจ๊กเกอร์เลยสำหรับคลิปนี้พวกเรา3คนต้องขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่ในคลิปหน้า
ว้าวเหมือนโจ๊กเกอร์
อย่าลืมติดตามพวกเราได้ที่ Facebook YouTube TinTin Channel นะคะใครที่ชอบพวกเราก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้แม่ติ๊กขอตัวไปล้างหน้าล้างตาก่อนนะคะไปแล้วค่ะบ๊ายบาย
Facebook YouTube ตินติน Channel นะครับ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ สวัสดีครับ